สวัสดีค่ะ วันนี้มาทอดหมูกรอบนะคะ ทุกคนเลยถ่ายกล้องมาตั้งนานก็ลืมกด วิดีโอถ่ายนะคะ จนหมูจะสุกแล้วเพิ่งจะมาคิดได้ นี่ค่ะ หมูกรอบเรานะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ น้ำมันกระเด็น เออ น้ำมันกระเด็นมากเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทานหมูกรอบนะคะ เอาฝาปิดก่อนนะคะ โอ้ น้ำมันกระเด็นนะคะ มาดูต่อจ้าทุกคน ว้าย น้ำมันกระเด็นฟุ้งเลย เอาเบอร์สิบนะคะ ร้อนเกินไป ร้อนเกินไป เอาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนทุกคน เซิร์ฟเซิร์ฟก่อน พลิกหน้าพลิกหลังก่อนนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นนะคะทุกคน อาหารเราวันนี้ นี่ทุกคนดู เดี๋ยวเราจะใช้ไฟกลางนะคะ เบอร์สิบนะคะทุกคน อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ สุกแล้วสุกแล้ว เราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะทุกคนมันจะแข็งนะ เราจะต้องเอาไปหั่นก่อนนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนทอดหมูกรอบเฉยๆนะคะ จะตั้งไว้ข้างๆนะคะ ให้เขาสุกพร้อมๆกันนะทุกคน ถึงหมูกรอบเราจะน่าทานนะคะ เดี๋ยวจะเอาตั้งไว้สักห้านาทีนะคะทุกคน ห้านาทีแล้วก็คอยมาดูกันใหม่อีกรอบ กลับแล้วนะคะทุกคน เราก็จะมากลับหันไปหันมานะคะ ให้หมูกรอบเราสุกพร้อมๆกันนะคะ สุกทุกด้านนะคะ ข้าวเที่ยงเรายังไม่ได้ทานเลยนะคะ ข้าวเช้าก็ไม่ได้ทานนะคะ ข้าวเช้าก็จะเป็นแต่กาแฟ กาแฟนะคะ แต่เราต้องการ หนังกรอบๆนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ